คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำ ทุกๆวันเสาร์เวลาบ่ายสี่โมงถึงห้าโมงแล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ครับผมวันชัยสุพรรณเป็นผู้ดำเนินรายการครับก็จะนำเอาเรื่องราวต่างๆครับพระบูชาพระเครื่อง เหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคลหรือพิธีกรรมต่างๆนะฮะครับเอามาให้ท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะท่านอยากจะทราบเรื่องราวต่างๆที่ลึกไปกว่านี้ที่ผมเคยได้แพร่ภาพออกอากาศแล้วก็ทำสารคดีมาหลากหลายให้พิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องเรื่องพระเข้าไปใน YouTube หรือในแฟนเพจหรือเข้าใน Facebook ผมครับวันชัยสุพรรณนะฮะครับเรื่องราวของพระธาตุพนมเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะฮะพระธาตุพนมเป็นที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระธาตุพนมก็ยังมีเรื่องราว ที่ปาฏิหาริย์มากมายไม่ว่าจะเป็นเหล็กเปียกที่ห่อหุ้มอยู่บนพระธาตุแล้วเมื่อปีหนึ่งแปดพระธาตุได้ ล้มนะฮะครับก็ได้มี คนหนึ่งเก็บเหล็กเปียกไว้และปัจจุบันก็ถือว่าเป็น แร่ธาตุหรือว่าเป็นโลหะธาตุที่สำคัญที่สุดเขาเรียกว่าเหล็กไหลในตระกูลเหล็กไหลที่มีคุณวิเศษเหมือนเหล็กไหลนะฮะตอนนี้ตรงนั้นเราก็พูดมาหลายครั้งแล้วตอนนี้เราจะพูดเรื่องเรื่องพญาราหู ที่ดูแลคุ้มครองพระธาตุพนมนะอยู่ทาง องค์พระธาตุพอประตูเนี่ยเลยนิดเดียวก็จะมีพญาราหูที่นั่งเห็นทั้งสี่ขาเลยนะเห็นทั้งสองขาครับก็ทั้งสี่ทิศเลยครับก็ถือว่าพญาราหูเป็นเทพเจ้าที่จะบันดาลโชคลาภและเป็นเทพเจ้าที่จะกลืนกินเอาสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอปมงคลให้มารายหายสิ้นนะฮะ ครับพระครูรุ่งแสงวัดเกาะ ท่านก็ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าวาด วัดพระธาตุพนมนะฮะได้อนุญาตให้นำเอารูปลักษณ์นี้มาจัดสร้างเป็นเหรียญพญาราหูหรือเป็นเนื้อผงนะฮะครับก็จะประกอบพิธี เทวตาพีก็คือรวบรวมมวลสารที่ได้สะสมมาและได้มีผู้หลักผู้ใหญ่มี สมเด็จ สององค์ได้มอบให้แล้วก็มวลสารเก่าไม่ว่าจะเป็นยันแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุหรือผงเก่าได้นำมารวบรวมแล้วก็นำมาบดมาตำในวันที่สิบสาม เดือนธันวาคมนะฮะครับก็ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมคือท่านเจ้าคุณสำรีแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือท่านพระครูไก่ท่านพระครูพนมปีชากรเลขาเจ้าวาดก็ได้มอบอิฐเก่าของพระธาตุพนมให้นะฮะ ครับวันที่สิบสามครับก็ถือว่าเป็นวันที่มหามงคลเป็นวันที่ฤกษ์ดีก็มีพระเกจิอาจารย์คณาจารย์หลากหลายองค์ก็มาประกอบพิธีครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องมวลสารสำคัญเลยนะ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีสมเด็จธงชัยนะท่านถือว่าเป็นเอกอุ นะฮะเป็นพระที่ มากไปด้วยเมตตาธรรมเปี่ยมล้นไปด้วยพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาและเป็นพระเกจิอาจารย์เรียกว่าสุปฏิปันโนนะฮะ ท่านศึกษาเรื่องของอักขระเลขยันต์เวทมนต์คาถาพิธีกรรมมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นสมณเณรแล้วก็เกจิอาจารย์ที่โด่งดังในอดีตก็ถือว่าเป็นอาจารย์ของท่านนะฮะ ครับท่านได้เก็บรวบรวมมวลสารต่างๆไว้ตั้งสมัยเป็นสมณเณร แล้วก็มาเป็นพระแล้วก็มาเป็นพระเกจิอาจารย์นะฮะเรามาพูดถึงเรื่องผงพระปิดตาห้าเสือของชลบุรี ครับสมเด็จธงชัยท่านได้เก็บรักษาไว้ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลวงพ่อโต วัด วัดเนินนะฮะหลวงพ่อขีบวัดสมถะนะก็ถือว่าห้าเสือเราจะขึ้นรูปให้ดูนี่คือพระ ห้าเสือปิดตาของเมืองชลบุรีซึ่งปัจจุบันก็มีราคามากมายแพงมากมายเลยนะฮะสมเด็จธงชัยท่านได้เก็บผงอันนี้ไว้ นะฮะก็เป็นเวลาช้านานท่านก็ได้มอบให้กับพระครูรุ่งแสงเพื่อนำมาเป็น มวลสาร ในการผสมการจัดสร้างพญาราหูวัดพระธาตุพนมนะฮะครับอันนี้ถือว่าสุดๆเลยนะฮะแค่มวลสารนี้ก็ถือว่าแน่นอน สมเด็จธงชัยท่านโด่งดังมากในเรื่องของนารายณ์ทรงครุฑประทับยืนบนพระราหู เรื่องราหูต้องสมเด็จธงชัยนะราหูเข้าราหูย้ายราหูแทรกราหูซ้อนครับสมเด็จธงชัยท่านจะจัดให้มีพิธีสวดนพเคราะห์หรือบูชาเทวดาประจำวันเกิดที่วัดไตรมิตรก็ถือว่าเป็นต้นแบบปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะฮะแล้วสมเด็จธงชัยท่านก็เป็นพระที่เมตตาและเป็นพระที่ เขาเรียกว่าสุปฏิปันโนเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความขลังนะฮะเพราะว่าท่านได้ศึกษาตำรับตำราวิชาอาคมอักขระเลขยันต์มาเป็นเวลาช้านานท่านได้มอบ ผงพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว แล้วก็ปิดตาห้าเสือเมืองชลบุรีเพราะท่านเป็นคนชลบุรีท่านเกิดที่พานทองนะฮะขับให้กับพระครูรุ่งแสงเพื่อนำมาเป็นส่วนผสมในการจัดสร้างพญาราหูแล้วก็ยังมอบพระเก่าพระกุนะฮะครับเนื้อต่างๆให้นะฮะแล้วก็มีผงแป้งเจิมแล้วก็ยังมีมวลสารต่างๆที่ท่านเก็บไม่ว่าจะเป็นมวลสารที่ผสมเป็นสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกตวัดพับหรือเพราะผงต่างๆที่มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ท่านก็มอบให้กับพระครูรุ่งแสง ให้มาเป็นส่วนผสมในการ จัดสร้างพญาราหูนะฮะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับท่านที่ยังไม่ได้จองนะฮะเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นอยู่นะฮะผมก็ไม่รู้เรื่องราคงราคาเรื่องอะไรไงนะครับเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของวัดเกาะนะฮะพระครูรุ่งแสงให้ท่านได้โทรโทรศัพท์ไปสอบถามไปเลยนะฮะครับมวลสารสุดๆเขาเรียกว่าดีนอกดีใน ดีนอกก็เป็นรูปลักษณ์ของพญาราหูเทพเจ้าของโชคลาภเทพเจ้าที่จะกระจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้บรายหายสิ้นเป็นเทพเจ้าที่จะกลืนกินเอาความทุกข์ความโศกความโรคความภัยเสนียดจังไรของทุกท่านเพราะว่าท่านจะคลายได้แล้วก็ท่านก็จะประทานเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ความมั่งคั่งความร่ำรวย พญาราหูมีในตำราทักษะพยากรณ์เขาบอกว่า เสาโสภีราหูโสภาราหูโสภาก็คือราหูขาวไม่ใช่ราหูดำนะฮะครับก็ฝากไปด้วยนะฮะติดตามนะฮะเบอร์โทรศัพท์ของวัดเกาะนะฮะ อยู่ที่สายไหมพิมพ์เข้าไปได้เลยนะฮะครับอีกสมเด็จหนึ่งนะฮะครับที่ขาดไม่ได้คือสมเด็จพุทธจารย์สนิทชวนปัญโย กรรมการมหาเถระสมาคมครับเจ้าวาดวัดเตมิตรเจ้าคณะหนใหญ่ ตอนออก ครับก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มากไปด้วยวิชาอาคมเหมือนกันนะฮะท่านก็ได้ลงอักขระที่คกนะฮะคกที่จะนำเอาไปตำนะฮะคกที่จะนำเอาไปตำเนี่ยท่านก็ลงอักขระแล้วก็ได้เป่าได้เสกให้กับพระครูรุ่งแสงนะก็ยังมอบมวลสารให้มาอีกนะฮะครับเพื่อให้พระครูรุ่งแสงเนี่ยได้นำไปผสมเป็นการสร้างพญาราหูธาตุพนมนะฮะครับก็นี่ถือว่าสุดๆสองสมเด็จครับก็อีกองค์หนึ่งก็คือสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีสมเด็จธงชัยเจ้าคณะใหญ่หนกลางแล้วก็สมเด็จพระพุทธจารย์สนิทชาวนะปัญโยเจ้าคณะ ใหญ่เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกนะฮะครับถือว่าสองสมเด็จเลยนะฮะครับจากนั้นก็จะมีเนื้อบางขุนพรหม ครับเนื้อบางขุนพรหมเนี่ยครับผมผมเนี่ยเป็นคนที่นำเนื้อบางขุนพรหมมาจากคหบดีที่จันทบุรีท่านเก็บรักษาไว้สมัยที่เปิดกุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะแล้วเนื้อบางขุนพรหมนี้ก็ได้มอบให้กับโครงการต่างๆนี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็ส่วนเนื้อบางขุนพรหมที่จะนำ มาโขกมาตำที่ วัดพระธาตุพนมเป็นเนื้อที่ผมได้โขกได้ตำได้ผสมเป็นเนื้อกับมวลสารต่างๆมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะฮะครับเพราะฉะนั้น สุดๆครับเนื้อบางขุนพรหมนะฮะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านอธิษฐานจิตนะฮะครับแล้วก็ยังมีหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะครับท่านก็เป็นอ่าเป็นพระอ่าที่เขาเรียกเขาเรียกอะไรไหมเป็นพระสุดยอดของนิรันตรายนะฮะสุดยอดของนิรันตราย ครับก็ถือว่า พระทวดสองสี่เก้าเจ็ดนะฮะครับก็ได้มีมวลสาร มอบให้นะฮะแล้วก็มีมวลสารต่างๆอีกค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะฮะครับนี่คือสุดยอดของการจัดสร้างพญาราหูของธาตุพนมเราจะให้ขึ้นรูปให้ดูนะฮะครับตัวอย่าง ยังไม่เรียบร้อย ส่วนเนื้อมวลเนื้อผงเนี่ยต้องทำพิธีเทวตาพีที่วัดพระธาตุพนมให้เรียบร้อยก่อนเราจึงจะมีตัวอย่างมาให้ ตอนนี้เราก็ขึ้นรูปโรงยาราชาวดีมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะครับด้านหลังองค์พระธาตุพนมพระทั้งหมดจะมีหมายเลขจะมีโค้ดแล้วก็จะประกอบพิธี มหาพุทธาภิเษกนะฮะครับเดี๋ยวในวาระต่อไปเราจะแจ้งให้ทราบวันที่สิบสามก็เรียนเชิญทุกท่านครับที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงใกล้เคียงนะฮะหรือ ท่านที่ อยากจะเดินทางไปที่องค์พระธาตุพนมก็เรียนเชิญทุกท่านครับเวลาบ่ายห้าโมงเย็นวันที่สิบสามหน้า องค์พระธาตุก็จะประกอบพิธีเทวตาพีในพระไตรปิฎกมีพูดถึงเรื่องของการเทวตาพีก็คือการบูชาเทพบูชาเทวดาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะฮะครับโดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าวาดครับก็ท่านเจ้าคุณสำลีท่านเป็นเจ้าวาดท่านเป็นพระสุปฏิปันโนเป็นพระที่มากไปด้วยเมตตาธรรม พรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาท่านก็ เป็นประธานแล้วก็ท่านพระครูพนมปีชากรด็อกเตอร์ ครับเลขาวัดพระธาตุพนมท่านก็เป็นเจ้าพิธีนะฮะครับก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์อีกประมาณยี่สิบรูปแล้วก็หลวงปู่มหาสังวัดโพสี ครับเป็นพระเกจิอาจารย์แห่งลำน้ำก่ำนะฮะก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มากไปด้วยวิชาเพราะท่านมี ท่านเป็นบริญญาธรรมถึงเจ็ดประโยคแล้วท่านเป็นพระที่เมตตานะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่าน ไปร่วมพิธีได้เลยนะฮะครับไปร่วมพิธีเอาตัวท่านไปเข้าพิธีพีเอาเข้าพิธีปลุกเสกเอาเข้าพิธีให้เทพเทวดาได้รู้จักว่าท่านเนี่ยได้มาบูชาได้มาเคารพได้มาศรัทธาในเรื่องของเทพเทวดาก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับที่วัดพระธาตุพนมในวันที่สิบสามนะฮะ วันที่สิบสามแล้วก็ยังมีผงมหาสัง ผงมหาสังนี่ต้องใช้คำว่า ได้รับความเมตตาจากแม่กำไรหวังประกอบกุลบ้านสังแม่กำไร ผงมหาสังครับสังองค์หนึ่งเนี่ยหลายล้าน หลายล้านนะครับครับแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเปลือกจะมีที่ว่าผิวขรุขระเขาก็จะมาเจียมาเจียให้มันเป็นผงขึ้นมาแล้วผงอันนี้ได้เก็บไว้ผมก็ได้นำผงมหาสังเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยก็ต้องโอ้โหเนี่ยไม่คิดไม่ถูกเลยนะเพราะว่าสังองค์หนึ่งเนี่ยก็ สองล้านสามล้านแล้วก็เก็บสะสมเจียมาตรงนี้นะฮะแล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมของมวลสารที่จะนำมาจัดสร้าง ของ ราหูพระธาตุพนมก็ต้องใช้คำว่า มันมากมายมหาศาลเลยนะครับก็ได้รับความเมตตาจากแม่กำไรหวังประกอบกุลเอาผงมหาสังนี้ใส่ลงไปนะฮะครับอีกผงหนึ่งนะฮะก็คือพระกุนาดูล ครับเราขึ้นรูปไปดูนะพระกุนาดูลเนี่ยก็คือเป็นอดีตเป็นพุทธมณฑลของภาคอีสานเขาเรียกว่าสี่มุมเมืองก็จะมีนาดูนอำเภอนาดูนอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็อำเภอกันทรวิชัยนะฮะแล้วก็อำเภอฟ้าแดดสวนยางหรือกำมะราไสยพระธาตุยาคูอยู่ที่กาฬสินธุ์ อีกอที่หนึ่งก็คือ พระกุเมืองไผ่อยู่ที่ร้อยเอ็ดอำเภอทวัดบุรีนะฮะครับก็มีส่วน เนื้อดินเนี่ยที่แตกหักชำรุดเสียหายนะฮะแล้วก็นำมาบดนำมาเค้าแล้วก็นำมาโขกนำมาตำมาเป็นส่วนผสมของการจัดสร้างพญาราหูนะฮะก็ถือว่าสุดๆเลยนะครับก็ นี่ถือว่า พระชุดนี้ ดีนอกดีในนะฮะแล้วก็เจตนาที่การสร้างเพื่อนำเงินรายได้ไปสู่การกุศลต่างๆอีกหลายๆโครงการนะฮะ ครับมวลสารสำคัญ ว่านหัวใหญ่ๆนะว่านหัวใหญ่ๆครับประมาณ สองพัน โล หนึ่งพัน โลเราจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะขึ้นรูปให้ดูเลยว่านนี้เป็น ถ่ายจากภาพจริงผมเป็นคนถ่ายเองในสมัยที่จัดสร้างหลวงพ่อทวดพระนามาภิไธยสกที่วัดห้วยมงคลตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะว่านชุดนี้ต้องใช้คำว่าสุดๆเลยนะและปัจจุบัน ท่านไม่ต้องไปหาหัวขนาดนี้ สองพัน โลพันโลเนี่ยท่านไม่ต้องไปหาแล้วครับให้พลิกแผ่นดินหาก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่าฝ่าจะโตมาขนาดนี้ต้องใช้เวลาเป็นต้องใช้คำอย่างหัว สองพัน โลผมว่าต้องมีร้อยกว่าปีนะฮะแล้วการกู้การนำว่านมาเนี่ยต้องประกอบพิธีตามขั้นตอนต่างๆเขาเรียกว่าต้องตั้งราชวัตรฉัตรธงต้องมีเขาเรียกหมูรองตองหมูเนี่ยเอามาลองใบตองแล้วก็จะมีเหล้าขาวที่ว่าจะ บูชาแล้วก็จะมอบให้กับสัมภเวสีที่ดูแล รักษาอยู่พวกนี้จะมีเทพารักษ์รักษาแล้วขุดขึ้นมานะฮะมันจะขึ้นอยู่บนยอดเขาบนหินเนี่ยแล้วดึงขึ้นมาลากมาเนี่ยมันจะเป็นเลือดสีแดงจึงเรียกว่าว่านสบู่เลือดโบราณเขาบอกว่าสุดยอดของคงกระพัน แล้วก็นำมาเป็นยารักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้มากมายนะฮะแล้วว่านชุดนี้ครับ ถือว่าสุดยอดผมได้นำเอามวลสารว่านตรงนี้นะฮะแล้วมาถวายให้กับพระครูรุ่งแสงเพื่อนำมาเป็นส่วนผสมในการจัดสร้างพญาราหูธาตุพนมนะฮะต้องใช้คำว่าสุดๆเลยนะฮะครับเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นอยู่หน้าจอ ครับแล้วก็พญาราหูท่านก็ดูนะฮะครับก็ลองโทรศัพท์สอบถาม ครับวัดเกาะสุวรรณรามอยู่ที่สายไหมกรุงเทพมหานครนะฮะครับสอบถามได้นะฮะพระครูรุ่งแสงครับก็ท่านที่จะไปร่วมงานก็เชิญนะฮะแล้วท่านที่ อยากจะติดตามก็เข้าไปในเพจของวัดได้หรือเข้าไปในเพจของผม คุยเฟื่องเรื่องพระเข้าไปใน YouTube ท่านก็จะทราบเรื่องราวต่างๆของการจัดสร้างพญาราหูธาตุพนมนะฮะครับก็อันนี้ถือว่าดีนอกดีในพญาราหูคือเทพเจ้าที่จะขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ เป็นเทพเจ้าที่จะขจัดปัดเป่าให้ทุกท่าน มีความสุขความสบาย ท่านบูชาแล้วเห็นแล้วท่านก็จะเป็นผู้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจังไรแล้วก็ที่องค์พระธาตุพนมก็เข้าในตำราเขาเรียกราหูขาวราหูแห่งทรัพย์นะฮะครับปกติท่านเราจะเห็นราหูดำแต่ธาตุพนมนี่เป็นราหูขาวท่านไปดูได้เลยนะฮะครับเราขึ้นภาพไปดูธาตุพนมราหูขาวขับตามตำราเสาโสภีราหูโสภาครับท่านที่ มีความเชื่อว่าโดนราหูเข้าราหูแทรกราหูซ้อนนะฮะครับท่านก็ นำพระหน้าปกมาห้อยหรือท่านก็บูชาราหูชุดนี้นะฮะครับเพื่อการราหูเข้าราหูแทรกราหูซ้อนท่านที่ทำอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรแล้วบอกว่ามันขัดนู่นติดนู่นติดนี่นะฮะครับก็นำราหูนี่มาบูชาพกพาราตนาติดตัวนะฮะส่วนคาถา ครับ ผมก็ไม่อยากแนะนำเพราะว่าเวลาสวดไปแล้วมันผิดมันจะเกิดวิบัติ ให้อธิษฐาน ขอให้เทพเจ้าราหูจงดูแลปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้าขอให้เทพเจ้าราหูจงดูแลปกป้องคุ้มครองขอให้พระเจ้ามีโชคมีลาภเดินทางไปไหนแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติจากมนุษย์ก็ดีจากเทวดาก็ว่าดีที่ไม่ปรารถนาดีไม่หวังดีแล้วก็บันดาลโชคให้ให้ข้าพเจ้ามีโชคมีลาภครับอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความสบายครับให้อายุยืนปราศจากโรคภัยอันนี้ก็พอแล้วครับพญาราหูท่านก็จะกลืนกินสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอมงคลให้มารายหายสิ้นแล้วก็ท่านก็จะประทาน ความสุขความสบายความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับท่านเลยนะฮะครับราหูของธาตุพนมครับจัดสร้างที่พระธาตุพนมครับมวลสารต่างๆไม่ว่าจะเป็น ได้รับความเมตตาพระผงปิดตาห้าเสือจากสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีสมเด็จธงชัย แล้วคกที่ตำก็เป็นคกที่สมเด็จพุทธจารย์สนิทชวนปัญโยท่านได้ลงอักขระไว้นะฮะแล้วก็มีมวลสารพิเศษต่างๆอีกมากมายเยอะแยะเลยนะที่ท่านพระครูรุ่งแสงได้รวบรวมจากสหธมิกหรือจาก ผู้ที่เก็บสะสมไว้เรื่องมวลสารนะเพราะท่านมีความเชื่อเรื่องความขลังความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ท่านก็คบหาสมาคมกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เซียนพระหลายๆคนที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยพระที่แตกหักชำรุดเสียหายเนี่ยมันไม่มีไม่มีราคาเขาก็จะเอาไปทิ้งไว้ที่ เสมาเอาไปทิ้งไว้ที่วัดนะฮะครับก็มีบางคนเนี่ยเขาถือว่าพระหักเข้าบ้านไม่ได้ครับก็มีคนเขาก็บอกว่าพระ สมเด็จอย่างเงี้ยเออเอามาทิ้งไว้เนี่ยแล้วแท้ๆนั้นเลยนะฮะครับปัจจุบันครับมันแพงหมดเลยนิดเดียวก็แพงอย่างสมเด็จ บางขุนพรหมตอนเปิดกุมาปีพศสองพันห้าร้อยส่วนที่ชำรุดเขาจะใส่ซองไว้เลยนะฮะให้ทุกคนบูชา เลือกไม่ได้ สี่ร้อยบาทส่วนพระที่เลือกได้ก็องค์ละ สองพัน ในสมัย สองพันห้าร้อย นี้ก็ถือว่าแพงแล้วนะฮะครับก็อันนี้เรื่องมวลสารของพญาราหูธาตุพนมต้องใช้คำว่าสุดๆต้องถือว่า ในยุคนี้ในปัจจุบันมวลสารขนาดนี้ครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มีพระเถราเถระที่มอบให้ก็ต้องถือคำว่าสุดๆนะสุดๆเลยนะครับสมเด็จพุทธจารย์สนิทชวนปัญโยจารย์คก สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีสมเด็จธงชัยมอบมวลสารผงปิดตาห้าเสือครับก็ท่านก็เก็บรักษาไว้และอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ ผมไม่พูดไม่ได้ เป็นเกศาของพระเกจิอาจารย์ในยุคโบราณ ตั้งแต่สมเด็จท่านยังเป็นเณรเก็บรักษาไว้แต่นี้เราก็ยังไม่ยังไม่เจาะลึกว่ามีหลวงพ่ออะไรบ้างนะท่านก็มอบให้กับพระครูรุ่งแสงนะเป็นเกศาเกจิอาจารย์ดังๆบอกแล้วท่านจะตกใจนะครับก็นี่ก็ถือว่า ท่านเมตตากับพระครูรุ่งแสงสุดๆครับได้มอบมวลสาร พระ ผงปิดตาห้าเสือชลบุรีแล้วก็มวลสาร เกศาของพระเกจิอาจารย์ดังในอดีตแล้วก็พระเก่าพระกุอีกมากมายนะฮะครับก็ เรียนทุกท่าน พญาราหูธาตุพนม สุดๆทุกท่านต้องมีไว้ทุกท่านต้องมีไว้พกพาราตนาติดตัวนะฮะแล้วก็โทรศัพท์สอบถามไปเลยเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของวัดเกาะนะฮะครับท้ายรายการก็ต้องกราบราตนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจริงในสากลโลกโดยบันดาลให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานานับประการจะคิดจะทำอะไรขอสมความปรารถนาอายุยืนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีตลอดกาลสำหรับนี้ครับสวัสดีครับ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดัง วันชัย สุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
คุยเฟื่องเรื่องพระกลับมาแล้วครับ พบกับวันชัยสุพรรณจะนำเรื่องราวความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางของขลัง และวัตถุมงคล ข่าวคราวความเคลื่อนไหว ความเป็นไปของทุกวัดทั่วไทย ทุกวันเสาร์ สี่โมงถึงห้าโมงเย็น และวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง เปิดสายตอบคำถามทุกท่าน ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ สถานีข่าวคุณภาพ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย